แล้วก็น้องๆให้ป้องกันตัวไว้
เดี๋ยว
นะคะแล้วในเรื่องของมุมมองการค้ามนุษย์ล่ะคะน้องวิวเมื่อกี้น้องวิวก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นง่ายใกล้ตัวเรานะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
น้องวิว รู้สึกยังไงบ้างว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการค้ามนุษย์เพิ่มมากขึ้นอย่างข่าวล่าสุดที่เราเห็นก็จ้างคนเวียดนามมาตั้งท้องบ้างหละอะไรบ้างหละอย่างนี้น้องวิวรู้สึกยังไงบ้างคะ
เสียว เพราะเมื่อกี้ดัง ผู้เสียสละ อันยิ่งใหญ่หลวง
เราเป็นคนไทยเราก็รู้สึกแย่นะคะที่
เดี๋ยวจะขึ้นไปทำอะไรกันครับ
อืม
สังคมไทยเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็การ์ตูนแอนิเมชันบางทีวิวก็ได้ไปอ่านบ้างแล้วก็
stand-in เจ็บจริง โดนจริง
ค่ะ
ทางพี่แหม่มที่วิวไปอ่านวิวก็อ่านรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอเราก็ไม่รู้มาก่อนแต่พออ่านเราก็รู้สึกว่าโอ้โหประเทศไทยเรามันน่ากลัวมาก
อืม อืม เนาะ
เราต้องมีวิชาไว้ป้องกันตัวไว้ดีที่สุดค่ะ
และสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะน้องวิวมีคำแนะนำยังไงสำหรับน้องๆที่กำลังจะมาเป็นคนรุ่นใหม่รวมถึงเป็นวัยรุ่นด้วยอยากจะแนะนำน้องๆยังไงเพื่อไม่ให้อาจจะโดนหลอกบางทีเราอาจจะโดนหลอกโดยไม่รู้ตัวเล่น
ค่ะ ใช่
Facebook เล่น MSN กับเพื่อนที่เราไม่เคยเห็นหน้าโดนเขาหลอกไปค้าประเวณีหรือว่าไปทำอย่างอื่นเนี่ยน้องวิวมีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมคะ
ก็คือว่าอย่างแรกก็คือต้องระมัดระวังตัวเองค่ะแล้วก็
เอาของอะไรให้หมดออกให้หมดเลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่
ไม่มีกระโปรงด้านหลังอะไรด้านหลังมันไม่โดนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
คือบางทีเด็กเขายังใสสะอาดเขายังไม่รู้เรื่องอะไรมากที่เกี่ยวกับภัยโลกภายนอกคุณพ่อคุณแม่ต้องคอย
อ่า
วอร์มร่างกายกันไหมวอร์มร่างกายกันไหม
ให้คำแนะนำเขาคอยให้คำปรึกษาเขาแล้วก็
ยืดเส้นยืดขากัน
ต้องดูเขาอยู่ห่างๆแต่ถ้าเกิดมากไปลูกก็จะอาจรำคาญได้อะไรเงี้ยเราก็
ไม่ต้องยืด โดนจริง
อืม
ต้องให้คำแนะนำเขาอยู่ห่างๆแล้วก็ เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์
อืม
ของตัวเองที่เคยผ่านมาตัวอย่างตัวเองก็เคยมีประสบการณ์ว่าโดนจับโดนแตะอ่างอะไรก็มีมาเยอะแต่ว่าเราเรียนวิชาป้องกันตัวมามันก็สามารถป้องกันตัวเองได้ค่ะก็อยากให้น้องๆคนไหนที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับ
ค่ะ อ่า
ศิลปะป้องกันตัววิวก็อยากให้เล่นไม่จำเป็นว่าต้องเทควันโดแต่ว่าเราเรียนไว้ป้องกันตัวไว้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าสมัยนี้มันน่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ อืม รู้ไว้ไม่เสียหลายเนาะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็มีพี่โจรนะคะไม่รู้หน้าตาน่ากลัวหรือเปล่าจะขอพี่โจรนะคะขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะคะขอเสียงตบมือให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นผู้ร้ายนะคะเป็นผู้ร้ายแต่ว่าเดี๋ยวน้องวิวจะ
ใช่ค่ะ
ทำการสาธิตนะคะท่า
ใช่สาธิตง่าย
นะคะป้องกันตัวสำหรับผู้หญิง
ๆใช่ค่ะ อามาสมมติว่าท่าแรกนะคะผู้ร้ายเข้ามาทางข้างหลัง
ค่ะ
โดยที่จะแตะด้านมือด้านขวาแตะเราเงี้ย เราเป็นผู้หญิงเราหันมาปุ๊บแล้วก็แทก
อ๋อ
แล้วก็ใช้แค่นิ้วสองนิ้วเนี่ยค่ะจิ้มตาเขา
เออ
ได้เลยคือมันง่ายที่สุดแล้วถ้าเกิดผู้หญิงเราต่อยไม่เป็นต่อยอาจเราอาจจะมือซ้อนเองหรืออะไรก็ได้เราใช้นิ้วแค่สองนิ้วเนี่ยจิ้มไปที่ลูกตาเขา
อืม จิ้มตาเลยใช่ไหมคะ
ไหนลอง
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
แล้วเวลาปัดต้องปัดกระแทกด้วยค่ะเราใช้ลำตัวขาบิด ปัดแล้วก็
จิ้มตาเลยค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือท่าง่ายๆง่ายค่ะ
เออง่ายไหมคะ ง่ายเนาะง่ายเนาะอ่ะถ้าจิ้มตาไปแล้วเดี๋ยวมีอีกค่ะ
อ่ะถ้าต่อไปคือถ้าสมมติว่าเขาต่อยอัปเปอร์คัตมา
ค่ะ
เรากันอย่างนี้นะคะใช้มือข้อมือกัน
อ่ะ ค่ะ เอาข้อมือกันไว้
คือถ้าเกิดเรากันเลยอย่างเงี้ย
เราใช้ตรงช่วงไหนคะน้องวิว
ช่วงที่แข็งแรงที่สุดก็คือช่วงข้อเลยค่ะข้อศอก
อ่า
ระหว่างผู้หญิงอ่ะปุ๊บต่อยมาปุ๊บเราก็นี่เลยใช้มืออีกด้านหนึ่งอ่ะใช้สันมือนี้นะคะกระแทกเข้าที่
ค่ะ นี่กระแทกตรงปลายคางเลยค่ะใช้สันมือตรงนี้นะคะกระแทกเข้าที่ปลายคางเลยค่ะ
เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
แล้วปุ๊บ
ปึ๊บ
แล้วเราก็สืบเท้าเข้าไปนิดนึง
ค่ะ อ๋อ ขยับเข้าไปนิดนึง
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้ส่งแรงได้มากกว่าเดิมถ้าอย่างนี้เราห่างมันก็จะเบา
อาจจะไม่ถึงอาจจะเบาก็อาจจะไม่เจ็บ
ใช่เบาไปหน่อย ใช่ค่ะต้องเอาให้เจ็บค่ะ
เอาให้หนักเลย <laughs> อ่ะลองอีกที
ใช่ ค่ะแล้วก็ถ้าสุดท้ายถ้าสมมติว่าเขาใช้มีดแทง
อันนี้เริ่มมีอุปกรณ์แล้วนะคะใช้มีดแทงเราเลย
ตรงๆแล้วแทงตรงๆเอาไป
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
แทงตรงปุ๊บเราฉากหลบ
หลบกระโดดหลบ
หลบปุ๊บเราใช้มือด้านซ้ายเนี่ยปัด
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จอยถือให้ค่ะ <laughs>
แล้วนี่ใช้ฝ่ามือนะคะ
ค่ะ
สูบแล้วก็แทกเข้าไปที่นี่เลย เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรขอแรงๆเหรอคะ
ขอแรงๆขอจริงๆใช่ไหมขอเจ็บๆ <laughs> เอาอีกทีเอาอีกทีนะคะก็คือเมื่อกี้เราใช้มีดแทงเราแทงตรงๆปึ๊บปัดนะคะ แล้วก็เอาตรงข้อมือของเราเนี่ยแหละกระแทกเข้าไปที่คอเขา เวลาเขาแทงตรงๆมา
ถ้าเขาแตะแทงมาแทงตรงๆใช่ไหมคะถ้าเราหลบไปทางนี้เขาก็สามารถจะเอามือกวาดมาต่อได้คือ
ค่ะ ยังได้อยู่
ใช่ค่ะเราเลยต้องหลบมาทางที่เขาไม่สามารถ ทำยากค่ะใช่ใช่ค่ะ
ทำร้ายเราได้
แล้วก็
แล้วก็ ฟาดเข้าไปเลยค่ะเต็มที่นะคะ <laughs> มีอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกท่าหนึ่งใช่ไหม แทงเหมือนกันนะคะหลบเหมือนกัน จับหลังเลยค่ะนี่เลย <laughs> ที่หน้าอกนะคะ ตีเข่าไปที่หน้าอกเลยค่ะเต็มที่เหมือนกันนะคะท่านี้ ยากไหมคะเริ่มยากยัง ได้อยู่นะได้อยู่ ท่าสุดท้าย
อันนี้จะเป็นแบบว่าของเทควันโดที่เขาสอนมาโดยตรง ที่แทงปุ๊บฉาก
นี่เลยค่ะ <laughs> พี่เจ็บไหมคะ <laughs> แค่วางยังไม่ได้ลงแรงเลยนะคะขออีกทีนะคะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเผื่อน้องๆเห็นไม่ชัดนะคะ นี่ <laughs> ข้างหน้าออกมาแล้ววิวจัดให้เดี๋ยวตอนนี้นะคะให้น้องดูอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะอาจจะแบบยากไปแบบว่าต้องปฏิบัติมีใครอยากสนใจขอน้องตัวแทนผู้หญิงกี่คนดีคะ สักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นแล้วพี่เขาหนีไปไหน
อ้าว มาก่อนพี่โจนมาก่อนขอตัวแทนสักคนหนึ่งนะคะน้องผู้หญิงคนไหนที่ใส่กางเกง
มาได้เลยค่ะไม่ยากค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
แล้วพี่ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าการป้องกันตัวเนี่ยคือคนเราจะมีจุดอ่อนตรงกลางตัวหมดเลยอย่างเช่นจมูก
จมูก
แล้วก็ตรงช่วงระหว่างปากกับจมูกเนี่ยค่ะแล้วก็ใต้คางลิ้นปี่หน้าท้อง
ค่ะ โอ้โห นี่น้อง ได้ค่ะพี่ก็ได้ค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่เชิญเลยค่ะคุณพี่เคยมีประสบการณ์โดนแตะอ่างบ่อยไหมคะ
ไม่เคย
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครแก้แพ้อังนะคะเพราะว่าคือตัวเป็นผู้หญิงแต่จิตใจเป็นผู้ชาย
อย่างนี้ต้องให้คุณพี่นะคะ ให้น้องวิวสอน
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาท่าง่ายๆไปแล้วกันนะคะ
เล่นจริงเจ็บจริง
ให้น้องวิวสอน เอาท่า นี่ท่าต่อยนะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วป้องกัน เอาเล่นๆสิคะเดี๋ยวโจรเอาเราสลบนะ เอา soft ๆค่ะให้เรา soft ๆนะคะ sample ค่ะ sample ช้าๆ ได้พอได้อยู่พอได้อยู่ อีกทีหนึ่งนะคะพี่ก็ขออีกทีหนึ่งนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่วิวด้วยนะคะ เก่งมากเลยนะคะแหมเมื่อกี้จะคิดท่าเองด้วยนะคะ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้พี่โจรด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
แสดงดีมากหน้าตาเหมือนมากเลยทีเดียว
โจร
เอานะคะ